สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดก้านกล้วยที่มันแบบติดชุดออกศึกนะครับ ติดชุดเกราะครบองค์ทรงเครื่องเลยนะครับ <laughs> ก็ก่อนหน้านี้ก็วาดแบบเวอร์ชั่นผิดปกตินะเป็นเวอร์ชั่นเล่นน้ำนะครับ แต่นี่จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ ยืนปกตินะครับให้มันดูเป็นผู้เป็นช้างหน่อยนะ <laughs> แล้วก็วาดโดยการขึ้นทรงกลมนะครับ แล้วก็มีงวงยาวๆแบบนี้เลยนะครับเราก็วาดงวงก่อนเลยนะครับ มันจะได้วาดง่ายนะครับ นี่คือการขึ้นโครงร่างนะครับ ขึ้นโครงร่างโครงสร้างของมันนะครับ มีเส้นตรงกลางขีดผ่าลงมาที่เห็นอยู่ตรงกลางงวงนี่คือเส้น balance นะเป็นเส้นตรงกลางนะแต่ถึงผมขีดนี่มันอาจจะดูไม่ตรงกลางนะ <laughs> แต่ก็ให้ดูว่าเป็นตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นวาดงาครับนี่ ก็งาของก้านกล้วยก็โค้งๆสั้นๆหน่อยๆครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวยาวเกินเหมือนงานี่จะดูเป็นปีศาจทันทีครับ <laughs> ตอนนี้ก็เวอร์ชันนี้ก็พื้นๆไว้ก่อนนะครับ ไอ้ที่มันยาก ที่วาดยากของงานี่คือเราต้องวาดให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราวาดแล้วมัน ไม่เท่ากันนี่มันจะดูแบบแปลกๆทันทีนะครับ นี่ดูครับ ดูไปก็เหมือนเขาของด้วงเลยนะครับโอ้โห เฮ้ยพอเราได้งาสวยๆโค้งสวยๆแล้วเราก็มาวาดตาครับ ตาก็จะอยู่ใกล้เคียงกับไอ้ตรงงวงนะครับ งวงนี่ก็เปรียบเสมือนจมูกนะครับอยู่ตรงกลางแล้วนี่คือตาเอกลักษณ์ของตาก้านกล้วยครับก็จะเป็นประมาณนี้โค้งๆแล้วก็มีลูกตาข้างในมีแววตานิดนึงตาดำๆเนี่ยแค่นี้เราก็ได้ตาสุดหล่อของก้านกล้วยแล้วนะครับแล้วก็เติมคิ้วนะครับคิ้วเป็นเอกลักษณ์ก็คือหนาๆเลย นี่เราจะได้สายตาที่ค่อนข้างจะคมเข้มนะครับ นี่แล้วนี่ก็เติมโครงหน้าไปครับ ก็ย้วยๆหน่อยครับนี่มีแก้มป่องๆนิดนึง จากนั้นเราก็จะขึ้นโครงหัวก่อนครับ เอาหัวประมาณนี้ นี่ครับเป็นการกะระยะก่อนนะครับ แล้วก็วางแผนเลยครับเวลาเราวาดรูปเราต้องมีการวางแผนนะครับว่าเราจะวาดตรงไหนก่อนนะครับบางทีเราก็ต้องใช้ความคิดนะครับเหมือนเป็นการกลยุทธ์นะครับเป็น tactical นะ <laughs> นี่อย่าคิดว่าวาดรูปคือเราวาดเปื่อยๆนะบางทีเราก็ต้องใช้ความคิดบ้างนะเพื่อ จะได้จัดองค์ทรงเครื่องให้มันถูกนะ นี่อันนี้คืองวงนะครับ เติมรายละเอียดงวงไป นี่เป็นขีดๆนะขีดง่ายนี่คือเส้น balance นะครับนี่ตอนแรกอาจจะขีดไม่ตรงเดี๋ยวผมจะขีดตรงให้ดูนะครับแบบนี้เลย เราจะได้รู้ว่าไอ้งวงเนี่ยมันสมดุลหรือยังนะว่ามันเบี้ยวไหมครับ นี่คือหูช้าง เกือบชนงานินนะ <laughs> คือผมวาดงานินแล้วรู้สึกเพลินไปหน่อยนะมันก็เลยดูโอ้ตอนแรกกะจะวาดตัวเล็กๆนะวาดไปมาตัวเบอร์เฮิบเลยครับ นี่มันก็เลยกินเนื้อที่ไปเยอะนะครับ ก้านกล้วยก็เลยแบบต้องงอๆนิดนึง <laughs> นี่หวังว่าก้านกล้วยนี่จะไม่ตกขอบนะ แล้วนี่คือขอบของผ้าโพกหัวนะครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยงามครับนี่ คืองานคือก้านกล้วยตัวนี้นี่ผมจะวาดให้มันติดองค์ทรงเครื่องแบบเวอร์ชั่นลบนะแบบยืนเท่ๆนะครับไม่เอาเวอร์ชั่นเล่นน้ำนะอันนั้นมันเป็นเวอร์ชั่นผิดปกติ <laughs> อันนั้นกำลังสอนลูกๆให้ปล่อยพลังขึ้นน้ำนะ อันนี้ผมจะมาวาดยืนตรงๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบวาดท่าเล่นน้ำนะครับเดี๋ยววาดไปแล้วเดี๋ยวคนเขาจะฮาแตกกันครับก็ <laughs> เราก็มาวาดแบบเวอร์ชันปกตินะแบบยืนนิ่งๆครับเวลาเราวาดครั้งแรกเราไม่ต้องไปวาดท่าทางมันเยอะแยะนะให้มันยืนตรงๆนิ่งๆให้มันดูสวยๆดู anatomy ไปก่อนนะครับ แล้วเราพอเราได้ feel ได้เข้าใจถึงรายละเอียดต่างๆแล้วเราค่อยมาวาดท่าทางที่มันพิสดารแปลกๆให้มันดูเท่ขึ้นนะครับตามใจที่เราอยากจะวาดนะเพราะเราวาดรูปเป็นนั่นเองครับ <laughs> นี่อันนี้ก็คือลายนะครับนี่ผมอุตส่าห์ไปแกะลายมาบ้างนะครับ เพื่อให้มันไม่เหมือนเดิมนะครับเราจะได้ดูมีอะไรที่มันค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ เนี่ยครับผมก็งงๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้งงมั่วนะ <laughs> นี่ผมก็แกะรอยแกะลายมาประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่แบบละเอียดสมบูรณ์แบบแต่ก็แบบเอาให้มันคล้ายๆนะก่อนหน้านี้คือผมมั่วเป็นม้วยเลย <laughs> อันนี้ผมก็จะเริ่มไม่มั่วนิดนึงนะเพราะว่าวาดมาหลายตัวแล้วนะครับฉะนั้นเวลาเราวาดเราก็ต้องพัฒนาไปทีละนิดนะไม่ต้องพัฒนาเยอะนะเดี๋ยวจะเหนื่อยนะค่อยๆพัฒนานะนี่ลายผมก็ค่อยๆพัฒนานะครับ จากเมื่อก่อนเป็นง้วยๆเป็นไส้เดือนนะครับตอนนี้ก็จะแบบเป็นลายไทยแบบสวยๆนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็สวยขึ้นกว่าเดิมนะที่เป็นหนอนนะยังไงก็สวยกว่าหนอนแน่นอนนะ <laughs> นี่ เนี่ยประมาณนี้แล้วเพื่อนๆดูตามเลยนะเพราะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ เนี่ยมันจะเป็นลูกกลมๆขี้ๆแหลมๆอะไรเงี้ย เนี่ย กะได้สมบูรณ์แบบมากนะมันตรงพอดีเป๊ะกับผ้าโพกหัวโอ้โหนี่ครับ พอลายมันเทพอะไรแล้วมันก็ดูเจ๋งนะครับนี่แค่นี้หัวเราก็อลังการแล้ว ต่อไปก็ตรงนี้ครับ งานมันก็จะใส่ห่วงหน่อย นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมวาดแล้วลืมสไตล์ตัวเองนะมาโอเคครับเนี่ยจัดเลยครับนี่คือลายงงลายหนอนครับ <laughs> คือลายโง่ๆเลยนะครับนี่เป็นลายหากินนะครับนี่ผมก็ใส่ให้ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับนี่เพิ่งจะวาดแค่ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ เราค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นทีละ step นะครับอย่าไปคิดว่าวาดครั้งแรกมันจะต้องสวยเวอร์รุ่นหรูอลังการนะผมไม่สนใจเลยนะครับนี่วาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ทุกคลิปที่ผมทำมักจะเป็นการวาดครั้งแรกเสมอ <laughs> เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผมจะวาดแต่ดราก้อนบอลนะแล้วก็มีหุ่นยนต์บ้างนะสัตว์ประหลาดก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าไอ้พวกก้านกล้วยพวกอะไรพวกนี้ผมวาดได้ค่อนข้างน้อยมากนะ แต่ก้านกล้วยก็ถือเป็นช้างนะครับ Image ผมก็ยังวาดแบบปกติอยู่นะครับอย่าให้ผมวาดเป็นช้างสัตว์ประหลาดนะครับเดี๋ยวจะคลั่งกันไปก่อนนะ <laughs> นี่คือทรงขานะครับขาหน้า อาจจะวาดเบี้ยวไปบ้างก็เพิ่มใหม่อีกเส้นได้นะครับนี่เพื่อนๆก็ดูตามผมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นผมลากเส้นที่2ก็แปลว่าเส้นแรกผมไม่เอานะเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยเส้นที่2เส้นแรกมันโค้งบิดเกินไปหน่อยนะครับเราก็เติมให้มันแน่นๆหน่อย เนี่ยยืนท่าดูว่าเท่ยังนี่จัดทรงแล้วก็หางยาวไปเลยไม่ต้อง นี่โค้งๆแบบหางสิงโตอ้าวโอ้โหดูแค่ท่ายืน เนี่ยท่ายืนก็แบบสมกับเราที่กำลังจะออกศึกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะงัดกับงานินได้หรือเปล่านะครับในเรื่องอาจจะงัดชนะนะครับแต่ถ้า เป็นสไตล์การวาดของผมนี่ไม่รู้ว่าจะวาดแล้วจะสู้งานินได้หรือเปล่านะ <laughs> เพราะงานินที่ผมวาดนี่ผมใส่อารมณ์สัตว์ประหลาดไว้เต็มเลยนะมันก็เลยดูค่อนข้างจะอลังการนะครับนี่เดี๋ยวผมเติม งาของก้านกล้วยให้มันดูทรงพลังหน่อยนะครับมันดูเล็ก มันอาจจะดูเล็กกว่างานินนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมวาดให้มันยาวกว่านี้เดี๋ยวทุกคนหาว่าผมไม่ได้วาดก้านกล้วยนะ <laughs> จะกลายเป็นไอ้ก้านยาวนะ <laughs> แล้วนี่คือลายผ้าครับผ้าผูกอานครับตรงนี้เลยอานช้างนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย โอเค แล้วก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็เดินลายไปครับลายของผ้า ก็ลายหนอนครับมันจะเป็นลายหนอนนะครับไม่ใช่ผมวาดเป็นหนอนนะครับคือลายมันหนอนจริงๆอะ <laughs> ประมาณนี้แหละ เพิ่มให้อีกเส้นหนึ่งเฟี้ยว นี่ครับเวลาเราวาดนี่เราก็ต้องวาดแล้วก็ imagine ตามนะครับ เวลาผมวาดนี่ผมก็นึกว่าตัวเองเกือบจะกลายเป็นช้างไปด้วยนะมันจะได้ feel นะ <laughs> เวลาผมวาดช้างสัตว์ประหลาดผมก็ image ถึงผมเป็นช้างปีศาจนะผมต้องการให้มันลักษณะตัวผมเองเนี่ยเป็นช้างแบบไหนนะผมก็จัดเลยนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะไม่ให้หลุดออกจากกรอบเดิมนะอย่างเช่นผมจะวาดก้านกล้วยอย่างเงี้ยผมก็ต้องวาดให้มันดูเป็นก้านกล้วยนะไม่ใช่เป็นก้านสกายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้นั้นจะออกกรอบไปหน่อยครับ แล้วนี่คืออานช้างนะก็มีลายๆนิดๆหน่อยๆครับ ก็พยายามวาดให้มันดู คล้ายคลึงนะครับซึ่งรายละเอียด detail ผมก็ พอแกะๆมานิดนึงนะครับก็เราเดาไป พอตรงนี้ผมก็จะวาดให้เหมือนกับ ลายที่อยู่บนหัวของก้านกล้วยเลยแล้วกันครับ ขี้เกียจไปแกะลายใหม่ครับมันเหนื่อยครับ นี่เนี่ยครับลอกตาม ไอ้ตรงหัวเลยครับเนี่ยลายหัวเลย เนี่ยลอกตามเลยครับ ง่ายดีครับไม่ต้องคิดมากก็สวยเหมือนกันครับนี่จัดไป เวลาไปตัดเส้นก็ตัดให้มันเนียนๆนะครับอันนี้ผมก็แบบโค้งมั่วๆไปนี่แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วครับ แล้วก็มีผูกผ้าหน่อยไหมครับเดี๋ยวอานจะหลุดนะครับ นี่รัดมันหน่อยรัดสองชั้นเลยครับ นี่ โคตรเท่ครับดูครับโอ้โหเนี่ยเขาเวลาเราวาดเรามีโครงเราก็แค่ค่อยๆแต่งเติมนะครับ เนี่ยแต่งเติมไปเรื่อยๆนี่ก็คือเกาะเกือกขานะครับเกือกช้างนะครับ นี่ช้างของก้านกล้วยนี่ก็ใส่เกือกเลยครับนี่ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เส้นตรงกลางนี่คือเส้น balance นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินลายนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเดินลายเทพเจ้าเลยครับนี่ สุดยอดดูเลยครับขาอย่างหนาเกือกอย่างหนา หมอโดนเหยียบทีรับรองแตงโมแตกนะครับไข่แตกแตงโมแตกเลยครับดูขามันสักก่อนนี่แล้วก็มาเดินลายครับ ลายก็จะเป็นดอกบัวเลยแบบนี้ฟืบนี่หนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เป็นรูปคล้ายๆดวงไฟนะครับเราก็ขึ้นโครงมาก่อนนะมันจะเป็นลายไทยนะครับดวงไฟหรือใบไม้นะครับ นี่แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมคิดว่าเป็นดวงไฟดีกว่านะ <laughs> ใบไม้เดี๋ยวมันจะดูไม่ค่อยทรงพลังนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนไฟแล้วก็โค้งมาอย่างนี้ครับนี่คือโครงนะครับ เนี่ยพอเราได้โครงแล้วการเติมลายไทยก็ง่ายเลยนะครับ นี่ก็ลายไทยก็ม้วนๆครับอย่างนี้เลยครับ โคตรไปปราณีตเลยนะครับนี่พยายามวาดให้มันปราณีตเลยนะครับนี่ ตามที่เราวาดไว้เลยนะครับ เนี่ยเราโค้งไว้ตรงนี้แหลมๆโค้งๆก็นี่ครับเติมลายไทยไป โอ้โหดูครับดูนี่ผมวาดได้อย่างปราณีตสุดๆครับ โอ้โหมีใครวาดได้เนียนเหมือนผมบ้างวะเนี่ย <laughs> นี่ สุดยอดนี่ครับโอ้โห งดงาม ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆลายกนกครับม้วนซ้อนกัน ดู detail ของผมก่อนครับ ทุกคนเห็นแล้วจะต้องค้าง ถึงผมจะวาดลายไทยไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ตัวนี้สวยจริง นี่เติมให้ชัดๆครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นตรงนี้คือขอบข้างนะครับมันก็จะสุดตรงนี้แล้ว มันจะเป็นรูปคล้ายๆเปลวไฟนะครับสุดยอดดูรายละเอียด detail เห็นไหมครับขนาดผมเป็นสายลวกผมยังวาด detail ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับสุดยอดมากนี่เหมือนกันเลยครับ ใส่ไปเลยครับ นี่มันจะเป็นไฟอย่างเงี้ยนี่คือโครงนะร่างโครงมาก่อน แล้วเสร็จแล้ว detail ผมค่อยไปทำอีกทีทีหลังนะครับ พอเราได้โครงแล้วเราค่อยๆเติมลายไทยนี่ครับเดินเติมตามรอยโค้งๆเลยครับนี่เอาให้มันเท่าๆกันนะครับนี่ผมก็วาดอย่างโคตรจะเท่ากันเลยนะครับสุดยอด <laughs> นี่โค้ง ดูครับลายกระหนกของผม เนียบมาก นี่ค่อยๆล่างไปครับนี่โค้งได้สวยงามนี่ผมโค้งได้รูปเลยนะครับเนี่ยเวลาเพื่อนๆวาดนี่ต้องดูผมให้ดีนะครับเนี่ยเวลาโค้งก็ต้องโค้งให้รูปเป็นลายกระหนกนะครับเนี่ยโค้งเลยครับเนี่ยค่อยๆบรรจงนะครับให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ นี่แบบผมเลยนะเป๊ะเลย โอ้โห ขนลุกแล้วผมเนี่ยมันเท่มากเลยเนี่ยดูแค่เกือกมันก่อน พระเจ้า นี่ <laughs> อีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนอีกขาข้างหนึ่งผมคิดว่ามันถูกบังนะครับ <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องไปวาดลายอีกนะครับนี่ผมก็แถมให้เป็น special เลยนะให้เพื่อนๆดูจะๆเลยนะว่าผมเนี่ยของจริงนะเวลาวาดลายไทยนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยครับ โอ้โหเนี่ยครับรอยดอกบัวเลยสุดยอด นะเพื่อนๆอาจจะวาดลำบากนะครับ แต่สำหรับผมนี่ง่ายมากเลยนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะเชี่ยวชาญนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยได้วาดลายไทยนะครับแต่ถ้าวาดก็ไม่แพ้ใครครับนี่แบบนี้เลยโอ้โห ขาอีกข้างหนึ่งนี่ผมโดนขาหน้าบังนะครับฉะนั้นขี้เกียจวาดนะ <laughs> สุดจริง ตรงนี้ก็จะเป็นอานช้างนะครับเราก็จะมีโล่ครับนี่ติดโล่ไว้ด้วยกันคนนั่งนะครับนี่มันจะมีโล่ แล้วก็มีบัลลังก์นะครับ นั่งตรงบัลลังก์เลย บัลลังก์ก็จะแบบเท่ๆหน่อยครับ แล้วก็มีศาสตราวุธนะครับ นี่มีหอกแล้วก็มีธงชัยจัดไปครับ มีส้อมด้วย จัดส้อมไป โอ้โห โคตรเท่ นี่ มีไม้จิ้มฟันแล้วก็มีส้อม สามแฉกครับ ว้านี่พร้อมออกไปกินข้าวเลยครับ โอเคเติมอีกนิดนึงแล้วกันให้มันดูเท่ๆครับเป็นฟันแนล แค่นี้เราก็ได้ก้านกล้วยแบบออกศึกแบบโอ้โหมันทำไมมันอลังการเช่นนี้ครับนี่ รองพื้นให้ก้านกล้วยดูทรงพลังหน้าเกรงขามแข็งแกร่งด้วยพิงสดๆแต่ก็อย่าเผลอไปคิดว่าเป็นชบาแก้วซะละลายทองคำดูหรูหราช้างหอนเป็นๆด้วย yellow เหลืองอ่อยผ้าไหมสีแดง red ดูมีบารมีช้างศึกคึกอย่างร้อนแรงผม orange ทับอีกชั้น blend สีให้เนียนเพิ่มความอหังการให้คชสารงาโค้งเรียวได้รูปสูบจิตวิญญาณบรรพบุรุษช้างศึกด้วย blue grey ละเลง cobalt blue เว้นไฮไลท์ชมพูไว้พอประมาณ จะเป็นก้านกล้วยช้างน้ำเงินสุดเท่จ้าบไปเลย สาด cerulean blue ทับให้ปัง ผสานเบนให้เนียน สีสามสีสามัคคีจะรวมเป็นหนึ่ง โปะเฉดเงาด้วยสีดำให้เข้มพญาก้านกล้วยออกศึก แววตาก้านกล้วยเวอร์ชันสกาย ลง lemon yellow เปรี้ยวได้ใจเหวอเลยมันหล่อเว้ยเฮ้ย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว